ตอนนั้นหมอบอกไหมคะว่าไตระยะไหนที่เราจะให้
ระยะที่ระยะที่สี่ที่ห้าเข้าระยะที่ห้าครับฟอกแล้วจะให้ฟอกแล้ว
ค่ะ
คือไม่มีใครดูแลผมก็เลยไม่ไม่ฟอก นะครับ
ค่ะ
หลังจากนั้นมาก็ได้มาเจอกับเซอร์นิตินชุดแรกนี่รู้สึกตัวประมาณ สี่วันครับปวดหมดเลยครับปวดทั้งตัวเลยจนหมดชุดที่หนึ่ง
ค่ะ
ชุดที่สองก็ หมอก็นัดอีก
ค่ะ
ผมก็ไปคราวนี้ก็ ความดันก็ลดเบาหวานก็ลด
อืม
จากที่เคยเหนื่อยก็ไม่เหนื่อย
ค่าเบาหวานค่าไตเป็นยังไงบ้างคะ
ทุกวันนี้ก็ปกติหมดว่ามันได้ได้มาหมดเลยครับสุขภาพได้ทุกอย่างเลยจนกระทั่งภรรยาผมว่าไอ้บ้ากาม <laughs> นะครับผมพูดตรงๆอันนี้ผมพูดแบบไม่ไม่อายเลย
อะไรก็กลับมา
นะครับกลับมาหมดเลยครับฟื้นตัวได้เร็วด้วย
ค่ะ
นะครับสามเดือน สามเดือนเต็มๆเนี่ย ไปไหนมาไหนสบายนะครับเมื่อก่อนนี้ลุกก็โอยนั่งก็โอย ก็ฝากไว้นะครับเซอร์นิตินช่วยได้จริงๆครับผมเลิศพงศ์พงษ์เจริญปรีชาปัจจุบัน ก็ดำรงตำแหน่งกำนันตำบลสังเม็กอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษ ครับก่อนที่จะได้มานั่งตรงนี้ก็ ผมเองเป็นโรคมาก่อน
ค่ะ
เป็นโรคเกาต์อันดับแรกนะครับปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด
ค่ะ
พอปี สองพันห้าร้อย สี่สิบแปด ถึง ห้าสิบ ตอนนี้ก็ความดันเบาหวานมาพร้อมกันเลย
ค่ะ
พอหลังจากนั้น ไตก็เริ่มมาด้วยแต่ก็คุมไว้ตลอด
ค่ะ
มาปี ห้าสิบ ถึงปี ห้าสอง ทีนี้ไตเริ่มกำเริบหนัก
หนักขนาดไหนคะ
หนัก ก็ถามคุณหมอเขาบอกว่าอยู่ระหว่างระยะที่สาม ก็มาเรื่อยๆทีนี้เป็นหัวใจต่อช่วงนั้นเป็น รับตำแหน่งใหม่ๆ
ค่ะ
ก็เป็นก็หายใจไม่สะดวกนะครับอยู่ประมาณ
ค่ะ
เจ็ดแปด เดือนพอพักหลังมาปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด
ค่ะ
ตอนนี้ โรคไตมาเต็มที่คุณหมอนัดเดือนต่อเดือนคือจะฟอกผมแล้วล่ะ
ค่ะ
ทีนี้ผมเองเป็นคนที่ ดื้อหน่อยผมก็ไม่ฟอกผมก็กลับมาบ้าน ก็คุณหมอก็จะถามผมว่า
ตอนนั้นหมอบอกไหมคะว่าไตระยะไหนที่เราจะให้
ระยะที่ระยะที่สี่ที่ห้าเข้าระยะที่ห้าครับฟอกแล้วจะให้ฟอกแล้ว
ค่ะ
คือไม่มีใครดูแลผมก็เลยไม่ไม่ฟอก นะครับ
ค่ะ
หลังจากนั้นมาก็ได้มาเจอกับเซอร์นิตินนะผมก็กินไปเรื่อย
ค่ะแล้วแล้วดีขึ้นยังไงชุดแรกคะ
ๆชุดแรกนี่รู้สึกตัวประมาณ สี่วันปวดหมดเลยครับปวดทั้งตัวเลย
แล้วคิดจะเลิกกินไหมตอนปวดนะคะ
ไม่ไม่เลิกกับผมก็ทราบดีครับเพราะว่าถ้ามันปวดอย่างนี้แสดงว่ามันใช่แล้ว จนหมดชุดที่หนึ่ง
ค่ะ
ชุดที่สองก็ หมอก็นัดอีก
ค่ะ
ผมก็ไปคราวนี้ก็ ความดันก็ลดเบาหวานก็ลด
อืม
จากที่เคยเหนื่อยก็ไม่เหนื่อย
ค่ะ
นะครับทีนี้ก็ เขาก็นัดสามเดือนครั้งและอย่างหนึ่งที่
ค่ะ
อำเภอ
ค่ะ
มีท่านปลัดท่านก็เข้าไปนั่งเล่นกับท่านท่านก็เลยถามว่า พี่กำนันไปทำอะไรทุกวันนี้ไม่เหมือนเดิมเลยนะวิ่งขึ้นลงบันไดเฉย
ค่ะ
ก็บอกเลยว่าพวกกินเซอร์นิติน พ่อแม่ท่านก็เป็นเหมือนกัน
ค่ะ
ก็เลยสนับสนุนว่ากินตัวนี้แหละผมก็กินตัวนี้แหละถึงได้ฟื้น ผมก็กินหมดไปสามชุดสี่ชุด
ทุกวันนี้ก็สุขภาพแข็งแรงดี
ทุกวันนี้สุขภาพแข็งแรงดีมาก
ค่าเบาหวานค่าไตเป็นยังไงบ้างคะ
ทุกวันนี้ก็ปกติหมดครับ
แต่ที่แน่ๆเรารู้ว่าคุณภาพชีวิตสุขภาพเราดีขึ้นกว่าแต่ก่อน
ครับดีขึ้นมีคนทักผมก็ไม่รู้แล้วครับแต่ว่ามีคนทัก คนในตำบลก็ทักในอำเภอก็ทักเวลาไปประชุม เขาก็จะทักเออ
กำนันเปลี่ยนไป
เปลี่ยนเยอะครับ
แล้วอยากฝากอะไรกับคนที่เป็นป่วยเหมือนเราอย่างนี้ครับ
ครับก็ฝากไว้นะครับมาท่านที่เป็นเหมือนผมเช่นความดันเบาหวานเกาหัวใจไต นะครับ ทานเถอะครับผมก็ เมื่อก่อนนี้ผมก็ทานไปเยอะไอ้ยี่ห้อดังๆผมเอามามันก็ช่วยอะไรผมไม่ได้มีแต่ทำให้อ้วนอย่างเดียวแต่ตัวนี้รู้สึกตัวว่ามันได้ได้มาหมดเลยครับสุขภาพได้ทุกอย่างเลยจนกระทั่งภรรยาผมว่าไอ้บ้ากาม <laughs> นะครับผมพูดตรงๆอันนี้ผมพูดแบบไม่ไม่อายเลย
อะไรก็กลับมา
นะครับกลับมาหมดเลยครับฟื้นตัวได้เร็วด้วย
ค่ะ
นะครับสามเดือน สามเดือนเต็มๆเนี่ย ไปไหนมาไหนสบายนะครับเมื่อก่อนนี้ลุกก็โอยนั่งก็โอย ก็ฝากไว้นะครับเซอร์นิตินช่วยได้จริงๆครับ